ในช่วงเวลาที่ฟุตบอลทีมชาติไทยกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านและสร้างยุคใหม่ การมาถึงของ มัทธิว ฮัดสัน เฮดโค้ชชาวต่างชาติที่ได้รับการแต่งตั้งให้คุมทีมชาติไทยในยุคนี้ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่หลายคนเรียกว่า การปฏิวัติวงการลูกหนังช้างศึก อย่างแท้จริงเพราะไม่เพียงแต่เขาจะนำแนวคิดใหม่ๆและระบบการเล่นแบบยุโรปที่เต็มไปด้วยวินัยและความละเอียด เขายังเตรียมดึง แข้งลูกครึ่งไทย หลายรายกลับมาสู่แผ่นดินแม่เพื่อสร้างทีมชาติไทยที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบหลายปี และพร้อมเขย่าทวีปเอเชียในศึกเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ข่าวใหญ่ที่กลายเป็นกระแสในวงการฟุตบอลไทยคือ การที่ฮัดสันเริ่มเปิดฉากทาบทามนักเตะลูกครึ่งเชื้อสายไทยที่ค้าแข้งอยู่ในยุโรปและลีกต่างประเทศ ซึ่งส่วนใหญ่เติบโตในระบบเยาวชนของยุโรปที่มีมาตรฐานสูง แต่ยังคงมีสายเลือดไทยอยู่ในตัว พวกเขาทั้งเก้าเป็นความหวังใหม่ของชาติ และอาจกลายเป็นขุมพลังสำคัญที่จะยกระดับทีมชาติไทยให้กลับมาท้าทายทีมระดับญี่ปุ่น เกาหลีใต้หรือซาอุดีอาระเบียได้อีกครั้ง หนึ่งในแข้งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือ เดวิด บูธสัน ลูกครึ่งไทยอังกฤษที่เติบโตในอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวเชื่อม มีสไตล์การเล่นคล้ายกับบรูโน่ แฟร์นันเดส และถือเป็นนักเตะที่อ่านเกมขาด จ่ายบอลแม่น และมีลูกยิงไกลทรงพลังฮัดสันมองเห็นในศักยภาพของเดวิดตั้งแต่ยังเป็นโค้ชอยู่ในยุโรป และเมื่อได้รับโอกาสคุมทีมชาติไทย เขาไม่รอช้าที่จะติดต่อขอให้เดวิดมาร่วมสร้างประวัติศาสตร์กับทีมชาติไทยในปีนี้ อีกคนที่แฟนบอลไทยรู้จักดีคือ คริส วีรยุทธ์ ลูกครึ่งไทยเยอรมันที่เล่นในบุนเดสลีกาสองให้กับทีมแซนเฮาเซนเขาเป็นกองหลังที่มีความแข็งแกร่ง ดุดันและอ่านบอลดีเยี่ยมจุดเด่นคือการเข้าปะทะและลูกกลางอากาศที่แทบไม่แพ้ใคร ฮัดสันมองว่าเขาคือคนที่จะมาเติมเต็มแนวรับทีมชาติไทยที่ยังขาดผู้นำในแดนหลังมานาน และอาจกลายเป็นหัวใจสำคัญของเกมรับแบบใหม่ที่เน้นความกระชับและความกล้าในการบีบพื้นที่ ในแนวรุก ไอเดนธีรพัฒน์ ลูกครึ่งไทยออสเตรเลียถูกวางตัวให้เป็นดาวเด่นคนใหม่ของทีมชาติไทย เจ้าหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้มีสปีดต้นที่จัดจ้านและเทคนิคแพรวๆ เล่นได้ทั้งปีกซ้ายและกองหน้าตัวต่ำ เขาเคยผ่านการฝึกซ้อมกับทีมเยาวชนของซิดนีย์ เอฟ ซี และมีชื่อเสียงเรื่องการลากเลื้อยเข้าเขตโทษจนได้รับสมญาว่า มินิซนฮึงมิน ฮัดสันถึงขั้นพูดกับทีมสตาฟว่าเด็กคนนี้จะเปลี่ยนความเร็วของเกมทีมชาติไทยให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขณะที่ในแดนกลางฮัดสันเล็งเห็นความสำคัญขององค์การควบคุมเกม เขาจึงได้ส่งเทียบเชิญไปยัง โอลิเวอร์ ศิวกร มิดฟิลด์ลูกครึ่งไทยสวีเดนที่เติบโตในระบบเยาวชนของมาไอโม เอฟ เอฟ เขาเป็นผู้เล่นที่มีสไตล์คล้ายกับโทนี่ โครสคือเล่นเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ สามารถเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้ภายในพริบตา และยังมีจังหวะเปิดบอลยาวที่แม่นยำราวกับจับวาง ในส่วนของผู้รักษาประตู เจโชติภัทระ ลูกครึ่งไทยนอร์เวย์กลายเป็นอีกหนึ่งรายที่แฟนบอลให้ความสนใจ เขามีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร และได้รับการฝึกฝนจากสโมสรวาเลเรนกาในลีกนอร์เวย์ จุดเด่นของเขาคือการอ่านทางลูกยิงและการสั่งการแนวรับได้ดีเยี่ยม ซึ่งถือเป็นจุดที่ทีมชาติไทยมักขาดมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ฮัดสันเชื่อว่าหากได้เจมาเฝ้าเสาในรายการใหญ่ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับแนวรับทั้งหมด อีกคนที่น่าจับตาไม่แพ้กันคือ ไมเคิล ธนาวุฒิ ลูกครึ่งไทยเดนมาร์กที่เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเขามีความเร็วสูงเล่นเกมรับได้เหนียวแน่นและเติมเกมรุกได้ดี สไตล์คล้ายเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แต่มีความดุดันกว่าฮัดสันชื่นชอบนักเตะประเภทนี้เพราะระบบของเขาเน้นแบ็คสองข้างที่สามารถขับเคลื่อนเกมได้เหมือนมิดฟิลด์ ขยับมาที่ตำแหน่งตัวรุกด้านซ้าย ลีโอ กิตติพงศ์ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่ค้าแข้งอยู่ในลีกเอิงสองกับทีมเกรอนอโอไปเขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูง ยิงได้ทั้งสองเท้าและมักสร้างความแตกต่างให้เกมในช่วงเวลาสำคัญ ฮัดสันวางแผนจะจับลีโอเล่นคู่กับไอเดนในแนวรุก เพื่อสร้างความอันตรายจากทั้งสองฝั่งให้ทีมชาติไทยมีมิติใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ส่วนในแดนหน้า อเล็กซ์ ภูวเดช ลูกครึ่งไทยแคนาดากลายเป็นชื่อที่สร้างเสียงฮือฮา เขาเล่นให้กับสโมสรโตรอนโต เอฟ ซี ใน เอ็ม แอล เอส และมีสถิติยิง สิบสอง ประตูในฤดูกาลล่าสุดจุดเด่นคือการจบสกอร์เฉียบขาดและการหาช่องที่ยอดเยี่ยม ฮัดสันมองว่าอเล็กซ์มีคุณสมบัติครบที่จะเป็นหมายเลขเก้าในอุดมคติของทีมชาติไทยยุคใหม่ สุดท้ายคือ คาย ณัฐพล ลูกครึ่งไทยสหรัฐอเมริกาที่เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก เขาเป็นนักเตะที่สร้างสรรค์เกมได้ดีและมีไหวพริบในการหาช่องจ่ายทะลุแนวรับ ฮัดสันเคยชมเขาว่า นี่คือผู้เล่นที่สามารถสร้างโอกาสจากพื้นที่ที่ไม่มีใครคิดว่าจะทำได้ และตั้งใจจะเรียกตัวเขามาเป็นเพลย์เมเกอร์หลักของทีมในรายการพฤศจิกายนนี้ เมื่อรวมทั้ง เก้า นักเตะลูกครึ่งไทยที่ฮัดสันหมายตาไว้ บวกกับแกนหลักที่เล่นอยู่ในไทยลีก เช่นธีรศักดิ์เผยพิมาย เอกนิษฐ์ปัญญา และกฤษดากาแมน จะทำให้ทีมชาติไทยมีความสมดุลระหว่างความสดใหม่และประสบการณ์มากขึ้น ที่สำคัญที่สุดคือทีมจะมีพละกำลังทางกายภาพที่เหนือกว่าเดิมหลายเท่า เพราะนักเตะลูกครึ่งส่วนใหญ่มีร่างกายแข็งแรงตามแบบฉบับยุโรปแต่ยังคงความเร็วและเทคนิคแบบไทย หลายคนมองว่าการรวมตัวของนักเตะลูกครึ่งไทยอาจกลายเป็น ยุคทองใหม่ของฟุตบอลไทยเพราะนี่ไม่ใช่เพียงแค่การนำคนไทยในต่างแดนกลับมาเล่นให้ชาติ แต่ยังเป็นการยกระดับมาตรฐานของทั้งทีมในทุกมิติ ตั้งแต่แนวคิดการซ้อมการฟื้นฟูร่างกายไปจนถึงการเข้าใจแท็กติกระดับนานาชาติ ฮัดสันไม่เพียงต้องการสร้างทีมที่เล่นสวย แต่ต้องการทีมที่สู้ได้ทุกชาติในเอเชีย ฮัดสันได้วางแผนอย่างรอบคอบโดยจะเรียกนักเตะลูกครึ่งทั้งเก้ามาร่วมเก็บตัวในแคมป์ฝึกซ้อมที่กรุงเทพมหานคร ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนเพื่อปรับจังหวะและระบบการเล่นให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมจากไทยลีก เขาเน้นการฝึกซ้อมแบบเข้มข้นทั้งเรื่องความฟิตความเข้าใจในพื้นที่และการบีบพื้นที่ร่วมกันซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบเพรสซิ่งสมัยใหม่ แหล่งข่าวใกล้ชิดทีมเผยว่าในการซ้อมครั้งแรกฮัดสันได้สั่งให้ทุกคนลืมสิ่งที่เคยเรียนรู้จากโค้ชเก่า และเริ่มใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวทางเดียวกัน เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงอธิบายว่าทำไม ระเบียบในสนามสำคัญกว่าความสามารถเฉพาะตัว และเน้นย้ำว่าทีมชาติไทยจะต้องเป็นหนึ่งเดียว ไม่ว่าคุณจะมาจากอังกฤษเยอรมนีหรือไทยทุกคนคือ ทีมชาติไทย บรรยากาศในแคมป์เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น นักเตะหลายคนยอมรับว่ารู้สึกเหมือนได้เรียนรู้ฟุตบอลใหม่อีกครั้ง การซ้อมเข้มข้นจนแทบไม่มีใครกล้าแผ่ว แต่ทุกคนก็พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองเพื่อแย่งตำแหน่ง สิบเอ็ด ตัวจริงเพราะพวกเขารู้ดีว่าโอกาสนี้อาจเป็นใบเบิกทางสำคัญในการสร้างชื่อให้กับประเทศและตัวเอง แฟนบอลไทยทั่วประเทศต่างจับตาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเมื่อสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยประกาศว่าจะจัดเกมอุ่นเครื่องพิเศษในเดือนพฤศจิกายน เพื่อเปิดตัวทีมชาติไทยยุคฮัดสัน อย่างเป็นทางการคู่แข่งที่เลือกมาคือทีมจากตะวันออกกลางระดับแนวหน้า เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของลูกครึ่งทั้งเก้าและระบบการเล่นใหม่ทั้งหมด กระแสในโซเชียลพุ่งขึ้นทันทีมีทั้งเสียงชื่นชมและความคาดหวัง หลายคนบอกว่า นี่แหละทีมชาติไทยที่เรารอคอย เพราะมันสะท้อนถึงความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและมองไกลกว่าขอบเขตเดิมๆที่เราคุ้นเคยบางคนถึงขั้นคาดการณ์ว่าหากทุกอย่างเข้าที่เข้าทางทีมชาติไทยอาจทะลุรอบลึกในเอเชียนคัพครั้งหน้าได้เลย ในมุมของฮัดสันเขาไม่ได้มองเพียงผลการแข่งขันระยะสั้น แต่เขากำลังวางรากฐานให้กับฟุตบอลไทยในระยะยาว เขาพูดชัดว่า ผมอยากเห็นฟุตบอลไทยมีระบบที่พัฒนาได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งโค้ชต่างชาติทุกยุค ซึ่งสิ่งนี้สะท้อนถึงวิสัยทัศน์อันยิ่งใหญ่ของเขา และการดึงนักเตะลูกครึ่งกลับมาเป็นเพียงก้าวแรกของภารกิจนี้ เมื่อทีมชาติไทยรวมพลังจากทุกทิศ ทั้งนักเตะในประเทศและลูกครึ่งต่างแดน พลังแห่งความหลากหลายจะกลายเป็นอาวุธสำคัญในการต่อกรกับชาติใหญ่ในเอเชีย ความเร็วความแข็งแรงและความเข้าใจเกมแบบยุโรปผสมเข้ากับจิตวิญญาณนักสู้แบบไทย มันคือสูตรผสมที่อาจพา ช้างศึก สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้จริง เดือนพฤศจิกายนนี้อาจกลายเป็นเดือนที่แฟนบอลไทยจะจดจำไปอีกนาน เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ภายใต้การนำของโค้ชฮัดสันและทัพนักเตะลูกครึ่งไทยเก้าชีวิตที่พร้อมเขย่าทวีปเอเชียด้วยความภาคภูมิใจในหัวใจเดียวกัน หัวใจไทยที่กำลังกลับมาเต้นแรงอีกครั้งบนเวทีฟุตบอลเอเชีย